โอกาสได้แบ่งปันพระวจนะของพระเจ้าวันนี้อยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่ สิบสาม ข้อ สามสิบเอ็ด ถึง สามสิบห้า เมื่อเราพบแล้วเรามีโอกาสได้ยืนขึ้นให้เกียรติอ่านร่วมกันในเช้าวันนี้ด้วยกัน ซึ่งอยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่ สิบสาม ข้อ สามสิบเอ็ด ถึง สามสิบห้า ได้กล่าวว่า
เมื่อเขาออกไปแล้ว
นั่นแหละ
พระเยซูจึงตรัสว่า เดี๋ยวนี้บุตรมนุษย์ได้รับเกียรติแล้ว และพระเจ้าทรงได้รับพระเกียรติพระบุตรมนุษย์
ถ้าพระเจ้าทรงได้รับเกียรติเพราะบุตรมนุษย์ พระเจ้าก็ทรงให้บุตรมนุษย์มีเกียรติในตัวเอง และจะทรงให้มีเกียรติเดี๋ยวนี้
ลูกทั้งหลายเอ๋ย เราจะอยู่กับพวกท่านอีกหน่อยเดียวเท่านั้น ท่านจะเสาะหาเรา และอย่างที่เราพูดกับพวกยิว และตอนนี้เราก็พูดกับท่านด้วย คือที่ที่เรากำลังจะออกไปนั้น พวกท่านไม่ไปไม่ได้
เราให้บัญญัติใหม่ไว้กับพวกท่าน คือให้รักซึ่งกันและกัน เรารักพวกท่านมาแล้วอย่างไร ท่านก็จงรักกันและกันด้วยอย่างนั้น
ถ้าท่านรักกันและกัน ดังนี้แหละทุกคนก็จะรู้ว่าท่านเป็นสาวกของเรา
เอเมน เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันครับ สาธุการแด่พระเจ้า ข้าพเจ้าเชื่อว่าพระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าเพื่อเป็นประโยชน์ในการสอน การตักเตือนว่ากล่าว การปรับปรุงแก้ไขคนให้ดี และการอบรมในทางธรรม เพื่อคนของพระเจ้าที่อำเภอเมืองเนี่ยจะพรักพร้อมที่จะกระทำการดีทุกอย่าง ฟ้าและดินจะล่วงไปแต่ถ้อยคำของพระองค์นั้นไม่สามารถสูญหายไปสักข้อหนึ่งสักขีดหนึ่งได้ ขอถ้อยคำในตอนนี้มาสอนเราให้ผู้ฟังและผู้แบ่งปันจำเริญขึ้นในทางของพระเจ้า เราฝากเวลานี้ไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องนั่งลงได้นะครับ ขอบคุณครับ พี่น้องครับ ประวัติศาสตร์คริสเตียนเนี่ยใช้สัญลักษณ์มากมาย ได้บ่งบอกว่าเป็นผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ที่เรารู้จักกันดี ถ้าพี่น้องขับรถไป พี่น้องก็จะเห็นโลโก้เป็นรูปปลา มีรูปปลาขึ้นไหมครับ ในในอ่ามาละ นะครับ พระเยซูคริสต์พระบุตรพระเจ้าของเราเพื่อเป็นเนี่ยเป็นภาษา มีภาษาเห็นรูปปลาใช่ไหมครับ ในสิ่งที่สำคัญเนี่ยในสมัยแรกเนี่ยปลาในภาษากรีกเนี่ยประกอบด้วยความหมายห้าคำนะครับ แต่แต่ถ้าเกิดว่าเป็นภาษาไทยก็พระเยซูคริสต์พระบุตรของพระเจ้า พระผู้ช่วยให้รอดก็เนี่ยครับก็คือตัวนี้นะครับ ที่มีตัว I ตัว X ตัว O ตัว Y ตัว E แต่ว่าเป็นภาษาเป็นกรีกนะครับอ่าไม่ได้จบกรีกนะเดี๋ยวพี่น้องอ่านไม่ถูกจริงนะครับ แต่ถ้าพี่น้องเห็นอย่างเงี้ยสัญลักษณ์เนี้ยก็คือสัญลักษณ์ของคริสเตียนนะครับ การที่คริสเตียนใช้สิ่งเหล่านี้เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกว่าเชื่อและไว้วางใจในพระเยซูคริสต์นั้นเป็นสิ่งดีครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับพี่น้องสัญลักษณ์เหล่านี้เป็นเพียงสิ่งที่บอกภายนอกนะครับไม่ได้บอกสิ่งที่อยู่ภายในจิตใจอย่างแท้จริงสัญลักษณ์ที่แท้จริงของคริสเตียนนั้นไม่ได้อยู่แต่ภายนอกแต่อยู่ภายในจิตใจว่าเราเป็นอย่างไรพี่น้องบอกคนนะครับว่าสัญลักษณ์อยู่ภายในจิตใจท่าน พี่น้องครับพระธรรมยอห์นบทที่สิบสามข้อสามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้าที่เราได้ศึกษาร่วมกันในวันนี้จะกล่าวถึงสัญลักษณ์ที่แท้จริงของคริสเตียนอย่างน้อยสองประการนะพี่น้องไม่ถึงสามประการนะพี่น้องวันนี้ไม่กังวลแน่จบเร็วอย่างแน่นอนนะพี่น้อง พี่น้องครับอยากจะให้กันเนี้ยเป็นการที่มาเตือนจิตใจเราหลังจากที่ผ่านครึ่งปีมาแล้วพี่น้องครับก็คือหกเดือนเนี่ยปีสองพันยี่สิบสี่หมดไปแล้วนะพี่น้องเข้าสู่หกเดือนหลังของปีเพื่อเราจะได้รู้ว่าเราจะดำเนินชีวิตเราจะมีเป้าหมายอย่างไรนะครับบางคนตั้งเป้าหมายที่จะอ่านพระคัมภีร์เตรียมเก็บทรัพย์ไปค่ายเตรียมดูแลสุขภาพเตรียมแผนของชีวิตแผนที่ชีวิตว่าจะทำอะไรนะครับ เขาบอกว่าการที่ไม่ การที่คนเราไม่วางแผนเนี่ย มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เท่ากับว่าเราจะวางแผนล้มเหลว มีกี่คนนะจะวางแผนล้มเหลวก็คือไม่มีไม่มีใครวางแผนล้มเหลวใช่ไหมครับ จะต้องอะไรดูแลสุขภาพของท่านดูแลอ่านพระคัมภีร์ของท่านดูแลจะอย่างขนาดใน ผู้นำคุยกันยังต้องขยายในอำเภอขยายในที่ที่ยังไม่มีคริสตจักรอยู่ยังต้องมีการวางแผนเลย นะครับถ้าไม่วางแผนเนี่ยล้มเหลวแน่นอนวางแผนไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่าใช่ไหมครับพี่น้องพี่น้องเอาไปใช้กับชีวิตประจำวันเอาไปใช้กับในการดำเนินชีวิตกับพี่น้องได้นะพี่น้องบางคนทำงานจะต้องวางแผนใช่ไหมครับบางคนค้าขายจะต้องขยายสาขาดูแลบางคนเลี้ยงลูกหลานก็ต้องวางแผนใช่ไหมครับเขาจบโรงเรียนนี้แล้วเขาจะไปที่ไหนต่ออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมันต้องทำอยู่ดีนะครับพี่น้องครับเหตุการณ์ในพระธรรมยอห์นจะมาสอนเราเนี่ยซึ่งในช่วงท้ายเนี่ยเป็นช่วงพระราชกิจของพระเยซูบนโลกครับเป็นคืนสุดท้ายที่พระองค์ก่อนสิ้นพระชนม์ด้วยซ้ำ พระองค์ใช้เวลาในช่วงสุดท้ายกับเหล่าสาวกเพื่อเตรียมการจากไปของพระองค์และก่อนหน้านี้พระองค์เพิ่งเชิญยูดาสออกไปจากพระพักตร์ของพระองค์เป็นเมื่อยูดาสออกไปแล้วก็หันมาหาสาวกทั้งสิบเอ็ดคนที่เหลือและกล่าวอำลากับพวกเขาการจากไปของยูดาสและการทรยศของยูดาสนั้นไม่ใช่เรื่องน่าประหลาดใจของพระเยซูเพราะว่าพระองค์ทรงรู้อยู่แล้วครับว่าใครที่ไม่เชื่อวางใจพระองค์อย่างแท้จริงและใครที่จะทรยศพระองค์ ในยอห์นบทที่หกข้อหกสิบสี่ถึงหกสิบหกได้เขียนบอกว่าแต่ในพวกท่านมีบางคนไม่เชื่อเพราะพระเยซูทรงทราบตั้งแต่แล้วว่าใครไม่เชื่อและใครเป็นคนที่จะทรยศพระองค์แล้วพระองค์ตรัสว่าเพราะเหตุนี้เราจึงบอกพวกท่านไม่มีใครมาถึงเรานอกจากพระบิดาจะทรงโปรดให้คนนั้นตั้งแต่นั้นสาวก ของพระตั้งแต่นั้นมาสาวกของพระองค์ก็หลายคนก็ถดถอยไม่ติดตามพระองค์ต่อไปพี่น้องครับหลักฐานที่บ่งบอกว่ายูดาสไม่ได้บังเกิดใหม่ก็คือคำกล่าวของพระเยซูคริสต์พระองค์ ขณะที่พระองค์ล้างเท้าให้สาวกพระองค์ตรัสกับพวกเขาว่า เขาสะอาดหรือได้รับการชำระแล้วแต่ก็ไม่ใช่ทุกคน พี่น้องครับระหว่างที่เราได้แบ่งปันบทเรียนแคร์ใช่ไหมครับบอกว่าใน เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาในช่วงรุ่งอรุณตอนเช้าเนี่ยคือน้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่เราชำระล้างเราใช่ไหมครับเหมือนเราเหน็ดเหนื่อยจากเล่นกีฬา แล้วก็ออกกำลังกายแล้วก็ไป รับล้างอาบน้ำชำระล้างร่างกายนี่คือทำให้ร่างกายเราสะอาด แต่ในภาพจิตวิญญาณของเราเราต้อง ให้ พระวิญญาณบริสุทธิ์ให้พระวจนะของพระเจ้าชำระล้างเราให้สะอาด อาเมนนะครับพี่น้อง ที่เขาบอกมีคำกล่าวว่าบอกว่าถ้าพระคัมภีร์เก่าๆเพราะเราเปิดอ่านบ่อยที่เป็นรูปเล่มใช่ไหมครับจิตใจเราสะอาดแต่พระคัมภีร์ใหม่กิ๊กเลยจิตใจเราก็ทำไมครับพี่น้องก็ต้องกลับไปอ่านพระคัมภีร์บอกคนข้างๆว่ากลับไปอ่านพระคัมภีร์ นะบอกตัวข้าพเจ้าด้วยนะนะภรรยามาเปิดสมุดเฝ้าเดี่ยวโอ้โหทำไมของสบเนี่ยขาวสะอาดเลยไม่เขียนอะไรสักอย่างเลยอันนี้กลับใจใหม่เลยใช่ไหมครับโอ้มีเสียงนะมีใครจะมาเตือนได้บ้างนะภรรยาบอกโอ้ไม่เห็นเขียนอะไรเลยพออ่านก็ไม่ได้เขียนอ่านไปก็เขียนกลับใจใหม่นะพี่น้องใครที่สมุดเฝ้าเดี่ยวไม่เขียนอะไรนะกลับไปนะนั่งอ่านไฮไลท์เอาจริงเอาจังนะครับพี่น้องพี่น้องครับพระธรรมยอห์นบทที่สิบสามข้อเก้าถึงสิบเอ็ดได้บอกว่าซีเมนเปโตรทูลพระองค์ว่าพระองค์ ผู้เป็นพระเจ้าไม่เพียงแต่เท้าของพระองค์เท่านั้นแต่ขอโปรดล้างทั้งมือและศีรษะด้วยพระเยซูตรัสกับเขาว่าคนที่อาบน้ำแล้วไม่จำเป็นต้องชำระกายอีกล้างแต่เท้าเท่านั้นเพราะสะอาด หมดทั้งตัวแล้วพวกท่านก็สะอาดแล้วไม่ใช่ทุกคนเพราะว่าพระองค์ทรงทราบใครจะทรยศพระองค์เพราะเหตุนี้จึงตรัสว่าไม่ใช่ทุกคนในพวกท่านจะสะอาดพี่น้องครับหลังจากที่ ล้างเท้าสาวกแล้วเนี่ยพระองค์บอกกับพวกเขาว่าพระองค์เลือกพวกเขามาแต่ไม่ใช่ทุกคน ยอห์นบทที่สิบสามข้อสิบแปดเขียนบอกว่า เราไม่ได้พูดถึงพวกท่านทุกคนเรารู้จักคนที่เราเลือกไว้แล้วแต่จะต้องเป็นคนจริงตามข้อพระคัมภีร์ที่ว่าคนรับประทานอาหารของเราและยกส้นเท้าใส่เราพี่น้องครับหลังจากยูดาสที่ได้จากไปพระเยซูกล่าวกับเหล่าสาวกครับว่าสัญลักษณ์ถึงสัญลักษณ์ของสาวกที่แท้จริงท่านและข้าพเจ้าวันนี้เราจะศึกษาร่วมกันในหัวข้อสัญลักษณ์สาวกแท้น่ามาดูกันว่ามีอะไรประการที่หนึ่ง บอกว่าคนที่เป็นสาวกแท้ต้องอะไรครับเห็นแก่พระเกียรติพระเจ้าเสมอ เห็นแก่พระเกียรติพระเจ้าเสมอ เห็นแก่พระเกียรติพระเจ้าหมายความว่าไงเมื่อว่าเราจะทำอะไรเราต้องเห็นแก่พระเจ้าบอกคนข้างๆว่าเห็นแก่พระเจ้า พี่น้องพระธรรมยอห์นบทที่สิบสาม บทที่สามสิบเอ็ดถึงสิบสามข้อที่สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสามที่พี่น้องได้อ่านไปนั้น คือที่พูดในข้อสุดท้ายบอกว่าที่ที่เรากำลังไปนั้นพวกท่านไปไม่ได้ตามมุมมองของมนุษย์แล้วความตายของพระเยซูเป็นเรื่องความทุกข์ยากความอัปยศแต่ในมุมมองของพระเจ้านั้นเป็นการแสดงให้เห็นถึงพระเกียรติของพระเจ้าพระเยซูตรัสว่าการตายของพระองค์เป็นการถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า เพราะการตายนั้นทำให้งานของพระเจ้าสำเร็จพี่น้องครับในยอห์นบทที่สิบเจ็ดข้อสี่เขียนบอกว่าข้าพระองค์ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ในโลกเพราะข้าพระองค์ทำกิจของพระองค์ทรงให้ข้าพระองค์ท่านทำนั้นสำเร็จ พี่น้องครับพระเยซูทรงเป็นแบบอย่างแก่เราในการดำเนินชีวิตในการมีเป้าหมายที่ถวายพระเกียรติพระเจ้า ที่สูงสุดคือสิ่งที่ เราต้องทำตามคือเป้าหมายสูงสุดของเราคือการอยู่เพื่อถวายพระเกียรติพระเจ้าพี่น้องบอกคนข้างๆว่าอยู่เพื่อถวายพระเกียรติพระเจ้า พี่น้องวันนี้บอกว่าโอ้ฉันอยู่เพื่ออะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็วันจันทร์แล้ว I hate Monday เกลียดวันจันทร์ไม่อยากวันจันทร์ต้องไปทำงานต้องไปเจอหัวหน้าต้องไปเจอจุดๆๆรถติดนะครับไปไปอยู่ก็รถเมล์ก็แน่นอะไรต่างๆแต่วันนี้ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องจะอยู่เพื่อถวายพระเกียรติพระเจ้าทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุดต่างคนต่างทำหน้าที่นึกภาพตามถ้าหลายคนไม่ทำตามหน้าที่อ่ะ อ่ารปภไม่มาดูแลหมู่บ้านไม่เปิดให้คนออกเข้าออกหมู่บ้านไม่เปิดไฟทาง รถขยะไม่มาเก็บ แล้วก็โอ้โหมันก็วุ่นวายหมดเลยใช่ไหมต่างคนต่างทำหน้าที่หนึ่งเปโตรบทที่ สี่ข้อสิบเอ็ดบอกว่าถ้าใครจะพูดก็ให้พูดดังเช่นพระวจนะของพระเจ้าถ้าใครจะปฏิบัติก็จงปฏิบัติดังเช่นทำด้วยกำลังซึ่งพระเจ้าประทานเพื่อพระเจ้าจะได้รับพระเกียรติในทุกสิ่งทางพระเยซูคริสต์ขอพระสิริและอานุภาพจงมีแด่พระองค์ตลอดไปเป็นนิจอาเมนหมายความว่าเราทำสิ่งใด เราทำอะไรทำตามกำลังที่พระเจ้าให้กับเราพี่น้องครับหนึ่งโครินธ์บทที่สิบข้อสามสิบเอ็ด หนึ่งโครินธ์บทที่สิบข้อสามสิบเอ็ดโอ้อันนี้แตะต้องใจข้าพเจ้ามากบอกว่าอะไรเพราะฉะนั้นเมื่อพวกท่านจะรับประทานจะดื่มหรือทำอะไรก็ตาม จงทำเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าพี่น้องครับมีคนชวนไปดิ้งเราวันศุกร์ชวนอีกแล้วนะไปดิ้งกันเดชาไปดิ้งนะมีดิ้งเนี่ยโอ้มีไวน์ฟรีเลยขวดตั้ง สามสี่ พันรอเธอมาดื่มรอคุณมาดื่มเราไปไหมครับโอ้โห ชวนภรรยาไปด้วยโอ้อันนี้ก็ไม่ใช่แล้วนะพี่น้องเพิ่งไป ใช่ไหมครับโอ้โหด่านเต็มเลยเมื่อกี้คำพยานไม่ต้องรอถึงตีสี่หรอกด่านเนี่ยตำรวจแทบจะมุดเข้ามาอยู่ในรถเรา ว่าเราเนี่ยดื่มแอลกอฮอล์หรือเปล่าเราไม่ดื่มแค่ไปออกกำลังกายกลับมาดึกนิดหน่อยโอ้โหตั้งด่านโผล่หัวเข้ามาในตำรวจโผล่เข้ามากดกระจกเราทุกด้านเลยดูว่ามีกลิ่นแอลกอฮอล์หรือเปล่าเป็นไงฮะพี่น้องงามไส้ไหมครับถ้าเราไปดื่ม โอ้โหพี่น้องครับ วันนี้จะดื่มหรือไม่ดื่มหรือเป็นที่ถวายพระเกียรติพระเจ้าให้พี่น้องนึกถึงพระเจ้าครับคำว่าพระเกียรติพระพันธสัญญาเดิมเนี่ย พันธสัญญาเดิมใช้เพื่อกล่าวความงดงามอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ในส่วนพันธสัญญาใหม่หมายถึงเกียรติภูมิเกียรติยศสรรเสริญและนมัสการเพื่อนำความหมายมารวมกันคือการถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าคือการยอมรับความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าและให้เกียรติเป็นของพระองค์ยอมรับด้วยการสรรเสริญนมัสการ และให้พระองค์เท่านั้นที่สมควรรับเกียรติในการนมัสการ เรามีเครื่องดนตรีใช่ไหมครับเครื่องดนตรีถ้าเป็นเมทัลเป็นไงครับหลู่พระเกียรติพระเจ้าก็ได้ ด่าพระเจ้าก็ได้ มีลัทธิด่าพระเจ้าอย่างเดียวก็ได้แต่เราจะไม่ไปอยู่ลัทธินั้นแน่นอนครับเพราะว่าเราเป็นคนของพระเจ้าลัทธิของเราเราไม่ใช่ลัทธินะเราเป็นคริสเตียนเราเป็นสาวกของพระเจ้าเราจะถวายพระเกียรติพระเจ้าเพลงที่เล่นเครื่องดนตรีที่เล่นบทเพลงที่ร้องพระเจ้าบรรจุบทเพลงให้หัวใจเราเพื่อเราจะถวายพระเกียรติพระเจ้าอาเมนนะครับพี่น้อง จะแต่งเพลงก็เพื่อนมัสการพระเจ้านะมาจับผิดเอ๊ะพระเจ้าไม่เป็นจริงแล้วทำไมพระเจ้า ยิ่งใหญ่นะคนกว่า เจ็ดพัน ล้านคนบนโลกมีคนต้อนรับพระเยซูทุกวันพี่น้องครับ แล้วเราจะถวายพระเกียรติพระเจ้าในภาคปฏิบัติได้อย่างไรพระธรรมหนึ่งพงศาวดารบทที่สิบหกข้อยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้าให้แนวทางไว้ดังนี้ครับโอตระกูลทั้งชนชาติทั้งหลายเอ๋ยจงถวายเกียรติแด่พระยาเวจงถวายเกียรติแด่พระเจ้าและพระกำลังของพระยาเวจงถวายเกียรติแด่พระเจ้าพระเกียรติแด่พระนามของพระองค์แด่พระยาเวจงนำเครื่องบูชาเข้ามาเฝ้าพระเจ้าจงนมัสการพระยาเวในความงดงาม แห่งความบริสุทธิ์ นี่คือเป็น พระวจนะของพระเจ้าได้บันทึกไว้ในหนึ่งพงศาวดารนะครับประการแรกคือถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าด้วยการสรรเสริญด้วยการนมัสการพระองค์อิสยาห์บทที่สี่สิบสอง ข้อแปดเขียนบอกว่า เราคือยาเวนั่นเป็นนามของเราเราไม่ให้สง่าราศีของเราแก่ผู้อื่นหรือคำที่สรรเสริญเราแก่รูปแกะสลักผมมีปัญหามากเลยนะครับกับเรื่องรูปแกะสลักรูปเคารพผมไหว้ไม่ได้ผมตั้งแต่วัยเด็กแล้วผมไม่ชอบที่จะไปไหว้รูปเคารพไม่ชอบที่ทำไมต้องนึกอยู่แต่ในใจว่าเอ๊ะทำไมคนเราเนี่ย ปูนอิฐมาหล่อแล้วต้องไปไหว้ แล้วก็ไหว้ไปทั่วเลยนะครับไม่ไม่ชอบใจตั้งแต่ตั้งแต่โตขึ้นมาแล้วอ๋อพอมารู้จริงพระเจ้าเตรียมไว้แล้วล่ะให้เราเนี่ย ไหว้ หรือว่า เกียรติคงเป็นให้พระเยซูแต่เพียงผู้เดียวไม่ควรมีพระอื่นใดประการที่สองครับเราถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยการนำเครื่องบูชานะเครื่องบูชาของเราคือเสียงเพลงเอเมนนะครับพี่น้องเครื่องบูชาพี่น้องบอกคนนะครับว่าเครื่องบูชาของท่านคือเสียงเพลง คริสเตียนถึงมานมัสการพระเจ้าไงครับคริสเตียนถึงมาร้องบทเพลงถวายแด่พระเจ้านะครับพี่น้องคือเครื่องบูชามาถวายแด่พระเจ้าเครื่องบูชาครับเหล่านี้ไม่เพียงเสียงเพลงนะครับพี่น้องแต่หมายถึงการเชื่อฟังการยอมจำนนการประกาศเรื่องราวของพระองค์พี่น้องทำถูกแล้วครับที่ไปประกาศเรื่องราวข่าวดีที่ไปแจกใบปลิวที่ไปเล่าเรื่องราวข่าวดีกับพระเจ้าไปเชิญคนมาคริสตจักรบอกว่าพระเยซูทรงรักคุณไปเยี่ยมเขาไปอธิษฐานเผื่อเขาอันนี้พี่น้องทำเป็นที่ถวายพระเกียรติพระเจ้าแล้วเอเมนนะครับพี่น้องกี่คนยังทำอยู่ครับขอชูมือหน่อยครับนะฮะไปเล่าเรื่องราวเขามีหน้าที่ปฏิเสธเขามีหน้าที่เซโนเองอ่ะโอ้ไปโบสถ์เหรอรับปากไปอย่างนั้นนะครับ พอรับปากแล้วก็เป็นอะไรครับเข้ากลับสู่เดิมนะครับเป็นใครครับลูกยายอ้างหลานยายเลื่อนเป็นเพื่อนยายผัดแน่ลูกเป็นลูกยายอ้างหลานยายเลื่อนพอดีเลยจะมาโบสถ์มาไม่ได้ปวดเส้นผมอะไรก็เป็นเรื่องของเขาของเราหน้าที่เราประกาศเอเมนไหมครับพี่น้องบอกคนข้างหน้าที่เราคือประกาศ หน้าที่ของเขาเขาปฏิเสธต่างคนต่างทำหน้าที่ดูว่าใครอึดกว่ากันนะครับกี่คนจะประกาศร่วมกับข้าพเจ้าชูมือให้ดูหน่อยอทางห้องประชุมเลยนะครับพระเจ้าถ่ายรูปไว้แล้วนะครับเขาเรามีหน้าที่เชิญเขามีหน้าที่บอกเขาว่าเนี่ยงานครบรอบคริสตจักรนะเชิญมารับพระพร เขาก็มีหน้าที่มาหรือไม่มาขึ้นกับเขาพระธรรมโรมบทที่สิบสองข้อหนึ่งถึงสอง มีข้อพระคัมภีร์ขึ้นไหมครับพี่น้องอ่านข้อนี้ดีมากเลยครับหนึ่งถึงสอง หนึ่ง สอง สามอ่านพร้อมกันครับ เอเมนพี่น้องขอบคุณพระเจ้านะพี่น้องพี่น้องจะถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าด้วยการยอมรับพระองค์และสิ่งที่พระองค์เขียนบอกตรัสไว้ในพระคัมภีร์ และเชื่อฟังสิ่งเหล่านั้นด้วยการยอมจำนนเชื่อฟังในทุกสิ่งที่พระคัมภีร์สอนเรา พี่น้องครับ การที่ข้าพเจ้าเนี่ย แบ่งปันเทศนานำพระคำของพระเจ้าเนี่ยคืออยู่ในพระคัมภีร์และเราเชื่อ ว่าพระคัมภีร์เป็นจริงสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราทำต้องสอดคล้องกับพระวจนะพระเจ้าหากเราทำเช่นนั้นเราจะมีเรากำลังมีชีวิตที่ถวายพระเกียรติพระเจ้า พี่น้องบอกคนข้างๆว่าท่านมีชีวิตที่ถวายพระเกียรติพระเจ้า คนที่มีชีวิตถวายพระเกียรติพระเจ้าก็ไม่นะครับไม่ไปเล่นหวยใช่ไหมครับไปสิ่งนี้ที่ที่ไม่ควรไป นะครับไม่ดูสิ่งที่ไม่เหมาะสมใช่ไหมครับโอ้ไปทุกอย่างเลย นะบ่อนก็ไป ไปทุกที่เลยร้านหวยก็ไปแทงหวยอย่างเงี้ยไม่ได้มันโอ้ยเป็นคริสเตียนยังไงร้านเหล้าก็ไปนั่ง drink กับเพื่อนเป็นคริสเตียนไปนั่ง drink กับเพื่อนโอ้ยผมกินโค้กจิบแรกอะโค้กจิบสองเนี่ยไม่รู้โค้กหรือเปล่าบางที่เนี่ยเราต้องเป็นที่ถวายพระเกียรติพระเจ้าเราก็ต้อง say no ไปเลยนะมีจุดยืนที่แท้จริงว่าให้เป็นที่ถวายพระเกียรตินะครับให้การกระทำของเรานั้นให้พระเจ้าได้รับพระเกียรติด้วยเหมือนกับพระเยซูครับพระองค์จริงๆพระองค์ไม่น่าไถ่เราเลยนะพี่น้องชีวิตเราไม่น่ารักแต่พระเจ้าไถ่เรานะครับแล้วก็ตามน้ำพระทัยพระองค์สิ้นพระชนม์ที่กางเขนให้เป็นไปตามน้ำพระทัยพระเจ้าแล้วก็ไถ่มนุษย์ทุกคนให้พ้นจากความบาปพระคัมภีร์กล่าวว่าแท้จริงแล้วพระเจ้าทรงวางแผนไว้ล่วงหน้าแล้ว เราในที่นี้เราเกิดมาเพื่อทำแผนการให้พระเจ้าสำเร็จ พี่น้องแปลกใจไหมครับเอเฟซัสเขียนไว้นะผมไม่ได้เขียนเองนะครับเอเฟซัสบทที่สองข้อสิบ ได้บอกว่าเพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่พระเจ้าสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์เพื่อทำให้การดีซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ก่อนแล้วเพื่อให้เราดำเนินตามพี่น้องครับคริสเตียนทุกคนต้องถวายแสวงหาพระทัยพระเจ้า คริสเตียนต้องรู้ว่าการดีเจาะจงพระเจ้าเตรียมไว้ทำสิ่งนั้นเพื่ออะไรเอ้ยทำไมพระเจ้าให้เรามาอยู่คริสตจักรทำไมให้พระเจ้าอ่านพระวจนะตอนนี้พระเจ้าให้เราทำไมเกิดสิ่งนั้นสิ่งนี้กับเราพี่น้องบอกคนนะว่าอย่าบ่น มีหลายคนก็บ่นนะร้อนไปก็บ่นหนาวไปก็บ่นนะครับ บ่นบ่นได้ตลอดนะ อาจารย์ออสบอกว่านะครับอิสราเอลนะบ่นมาสี่สิบปีใช่ไหมครับบ่นจริงๆระยะทางเนี่ยแค่เดือนหนึ่งหรือไม่เท่าไหร่เองแค่เดินทางถึงแล้วแต่พระเจ้าให้วนไงให้วนวันนี้ขอให้ท่านออกจากถิ่นทุรกันดารในชีวิตของท่านเองนะครับผมเองก็มีถิ่นทุรกันดารนะครับหลายปีนะกว่าจะได้ออกมาเนี่ยนะพี่น้องครับ นะครับเหมือนทำไมครับพระเจ้าให้เราออกจากถิ่นทุรกันดารที่แบบออกมาได้แล้วนะเราอย่ากลับเข้าไปถิ่นทุรกันดารอีกการดีทั่วๆไปเขาบอกว่าการเติบโตเป็นเหมือนพระเยซูครับแต่การดีเจาะจงคือการเป็นอะไรเพื่อพระเยซูคริสต์ อาจจะมีส่วนในการที่จะ ทำพันธกิจเป็นพันธกรเพื่องานพันธกิจ ในที่นี้หลายคนอาจจะประกาศในที่นี้หลายคนจะสนับสนุนงานของพระเจ้าในที่นี้หลายคนจะเป็นพี่เลี้ยงหลายคนจะเป็นนักหนุนจิตชูใจหลายคนจะเป็นนักอธิษฐานหลายคนจะเป็นนักวางมือหลายคนจะเป็นนักสนับสนุนใครอยู่ตรงไหนเรามีส่วนร่วมสนับสนุน นะพี่น้องนอกจากนั้นพี่น้องการที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้ารวมไปถึงการประกาศเรื่องราวกี่คนจะประกาศขอดูมือให้ชื่นใจหน่อยนะครับโอ้โหขอบคุณพระเจ้าประกาศกับคนที่ไม่รู้จักพระเยซูนะครับพี่น้อง นะเชิญเขามาแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำงานให้เขารู้จักพระคุณความรักของพระเยซูหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อเก้านะครับข้อพระวจนะของข้อในตอนนี้นะมาถึงท่านในเช้าวันนี้ทุกคนครับพวกท่านเป็นพงศ์พันธุ์ที่พระเจ้าเลือกสรร เป็นปุโรหิตหวงเป็นชนชาติบริสุทธิ์เป็นประชากรเป็นกรรมสิทธิ์ของพระเจ้าเพื่อพวกท่านประกาศพระเกียรติคุณของพระองค์ผู้ได้ทรงเรียกท่านออกจากความมืดเข้าไปสู่ความสว่างอันมหัศจรรย์ของพระองค์พี่น้องครับ ความมืดแตกต่างกับความสว่างอย่างแน่นอนมืดเป็นไงผมไปซ้อมกีฬาเป็นไงมืดมาละเริ่มละมองไม่เห็นละยุงเริ่มมาละยุงเริ่มกัดละใช่ไหมฮะความมืดมันมันเป็นไงมีแต่สิ่งแบบมันแปลกๆใช่ไหมครับพอพอดีอยู่มืดๆคนเดียวเป็นไงมองซ้ายมองขวาอยากให้ติดไฟรอบบ้านเลยใช่ไหมครับเพราะว่าวันนี้พี่น้องชีวิตของพี่น้องมาอยู่ความสว่างนะอย่านำตัวเองไปสู่ความมืดนะพี่น้อง เอเมนนะครับพี่น้อง เราต้องเตือนตัวเองเสมอนะเราทุกครั้งที่เราคิดที่เราพูดที่เราทำเนี่ยถวายพระเกียรติพระเจ้าหรือเปล่าเราเตือนใจตัวเองนะครับหน้าที่สำคัญการเป็นคริสเตียนก็คือการประกาศพระเกียรติคุณของพระเจ้าการประกาศข่าวประเสริฐกับคนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าเนี่ยให้เขาฟังนี่คือประการแรกครับประการที่หนึ่งนะครับผ่านไปประการที่สองนะครับประการสุดท้าย รักกันและกันตลอดไปพี่น้องบอกคนข้างๆว่ารักกันและกันตลอดไป ข้อที่สามสิบห้าบอกว่าถ้าท่านรักกันและกันดังนั้นแหละ ทุกคนจะรู้ว่าท่านเป็นสาวกของพระเยซูคำว่าสาวกคือคนที่เดินติดตามพระเจ้าคนที่เดินติดตามพระเยซูถ้าภาษาอังกฤษใช้คำว่า disciple ใช่ไหมครับเหมือน อี ดี ซี ของนะครับของ HIM นะสโลแกนของ HIM E ใช่ไหม evangelist ประกาศ D คือ disciple นะครับ C คือ church คนที่ตั้งคนที่มีส่วนร่วมมาสู่ตัว D ตัว D disciple คำว่า disciple สาวกเนี่ยรากศัพท์เนี่ย เป็นคำว่า discipline หมายความว่าคนที่มีวินัยพี่น้องบอกคนนะครับว่าท่านเป็นคนที่มีวินัย <laughs> พี่น้องต้องมีวินัยด้วยนะเป็นสาวกนะพี่น้องถ้ามีวินัยเนี่ยทุกอย่างจะสำเร็จนะการเงินการงานสุขภาพ นะครับเพราะคนที่เป็นสาวกก็พระเยซูตรัสว่าถ้าความรักของเราเหมือนกับความรักของพระองค์ก็พิสูจน์ได้ว่าท่านเป็นสาวกของพระองค์ นะครับการรักกันนะครับและการรักกันและกันนะไม่ใช่บัญญัติใหม่ในแง่ของเวลาแต่เป็นเพราะบัญญัติเรื่องการรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองตั้งแต่คำพันธสัญญาเดิมตั้งแต่คำว่าใหม่ในความหมายของพระเยซูคือความใหม่ในแง่ของประสบการณ์ในแง่ของความสดใหม่นะครับไม่ใช่การรักแค่สามวันสามเดือนสามปีไม่ใช่เป็นเช่นนั้นแต่ความรักพระเจ้านั้นใหม่สดทุกวันอาเมนนะครับพี่น้อง พี่น้องไปเลือกผลไม้นะ บางทีนะเราเลือกว่าเราว่าสดนะสดใหม่นะกลับมาบ้านบางทียังเสียเลยใช่ไหมครับเราว่าเราตาดีแล้วใช่ไหมครับเรายังอยากได้ของที่สดใหม่นะความรักของพระเจ้าก็สดใหม่เช่นกันอาเมนนะครับพี่น้องเลวีนิติบทที่สิบเก้าข้อสิบแปดนี่อันนี้สำคัญเลยนะครับเขียนเราบอกว่าห้ามแก้แค้นหรือผูกพยาบาทลูกหลานคนชาติเดียวกันกับเจ้าแต่จงรักเพื่อนบ้าน เหมือนรักตนเองเราคือยาเวพี่น้องครับข้อที่ชัดเจนที่สุดคริสเตียนก็คือต้องให้อภัยผู้อื่นเป็นต้องรักเพื่อนบ้านเป็นต้องรักคนอื่นอย่างที่พระเยซูทรงรักและยอมสละชีวิตเพื่อเราความรักเช่นนี้ไม่เพียงแต่จะนำคนมาที่ยังไม่เชื่อมาถึงพระเจ้านะครับ แต่ยังรักษาผู้เชื่อให้เข้มแข็งท่ามกลางโลกที่ไม่เป็นมิตรกับพระเจ้าและทางของพระองค์พี่น้องครับพระเยซู พระองค์เป็นแบบอย่างความรักของพระเจ้าเราทั้งหลายต้องรักกันเป็นแบบอย่างชีวิตที่แสดงความรักของพระองค์ความรักไม่ใช่แค่ความรู้สึกอบอุ่นในใจแต่เป็นรักที่ท่าทีแสดงเป็นการกระทำ ผ่านคำพูดผ่านการกระทำสัมผัสได้พี่น้องเขาจะมาคริสตจักรครั้งแรกสัมผัสได้เอ้เขาเขาไม่รู้จักเราเรา ภรรยาเราป่วย แล้วทำไมคนเหล่านี้มาห้อมล้อมและอธิษฐานเผื่อผมก็ไม่รู้นะอธิษฐานคืออะไร เมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนที่มาต้อนรับพระเยซูที่หน้าเวทีแต่รู้เลยว่าคนเหล่านี้ น่ารัก มาอธิษฐานเผื่อปรารถนาดีกับเราเรายังไม่ปรารถนาคุยกับเขาก็ไม่กล้าคุยกับเขาแต่งตัวไปโบสถ์ก็ไม่เรียบร้อยลากแตะใส่ยีนไปอย่างเงี้ย พอเรารู้ว่าโอ้ถ้าโบสถ์เป็นที่สถานที่พระเจ้าสถิตอยู่นะเราจะตั้งแต่งตัวใส่สูทแต่งตัวหล่อๆตั้งแต่วันแรกๆเลยเพราะเราไม่รู้ไงพี่น้องครับเพราะว่าแต่เราสัมผัสได้ว่าคนรอบๆที่คริสตจักรเนี่ยรักเราเราจะรักคนอื่นเหมือนที่พระเยซูรักเราได้อย่างไร เราได้รับการช่วยเหลือทั้งๆที่เราไม่สะดวก โดยการที่เราให้ทั้งๆที่เราต้องเจ็บปวดหรือเปล่า หรือโดยการทุ่มเทเพื่อสวัสดิภาพหรือความสะดวกสบายให้คนอื่น โดยความรับความเจ็บปวดโดยไม่บ่นหรือตอบโต้หรือคำพูดแง่ร้าย ความรักเช่นนี้หายากครับพี่น้องครับนั่นจะเป็นเหตุผลว่าทำไมคนทั่วไปสังเกตเมื่อเราทำเช่นนี้เขาก็รู้ว่าเราไม่เหมือนคนอื่นเราต้องมีพลังเหนือธรรมชาติอย่างแน่นอนเลย พี่น้องครับความรักเช่นนี้พระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามข้อสี่ถึงเจ็ด ตั้งแต่ข้อสี่นะถึงข้อเจ็ดพี่น้อง ไฮไลท์เอาไว้พี่น้อง เราอ่านสุดท้ายดีไหมครับก่อนที่เราจะอธิษฐานร่วมกันนะครับ ในวันนี้นะครับอ่าหนึ่งสองสามอ่านพร้อมกัน และมีใจปราณี เอเมนพี่น้องครับขอให้พี่น้องมีใจอดทนมีใจปราณีไม่อิจฉา ต่อพี่น้องนะครับ